เคล็ดบูชาสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชในการขอพรปลดหนี้เสริมลาภบารมีชนะศัตรู สำหรับวิธีบนนั้นจะต้องใช้ธูป16 ดอก มาลัยดาวเรือง มาลัยมะลิ และหลังจากสำเร็จแล้วจะต้องแก้บนตามที่เคยกล่าวขอต่อพระองค์ท่านไว้ หรือด้วยการนำอาหารคาวหวานมาถวายพระองค์ท่าน เรื่องที่มักบนขอกันได้แก่การค้าขาย การเรียน การงาน หนี้สินจากการลงทุนค้าขายเป็นต้น วิธีบนนั้นใช้ธูป16 ดอก มาลัยดาวเรือง มาลัยดอกมะลิ หากขอพรให้ใช้ธูป9 ดอก ส่วนวิธีแก้บนนั้นแก้บนตามคำกล่าว หรือนำอาหารคาวหวานมาถวายพระองค์ท่าน เครื่องสักการะที่ทรงโปรดมีดังต่อไปนี้ อาหารไทยง่ายๆ และอาหารแบบเดินทัพทั้งหลายเช่น ไข่ต้ม หรือเครื่องของแห้งต่างๆ ผลไม้ไทยและจีน เครื่องเซ่นไหว้แบบจีนเต็มชุด เช่น เป็ด ไก่ หัวหมู บายสี และซาแซเป็นต้น น้ำเปล่า น้ำผลไม้ และน้ำหวานอื่นๆ ไม่ทรงโปรดเสวยน้ำจันทร์ ดอกไม้ที่ใช้บูชาโปรดสีแดง อันเป็นสีแห่งวันพระราชสมภพของพระองค์ หรือมาลัยดาวเรือง มาลัยดอกมะลิ เครื่องถวายแก้บน โปรดดาบไทยครั้งละ2 เล่ม และปืนใหญ่จำลอง เสียงประทัดและเสียงปืน ที่สำคัญคือจิตใจที่จงรักภักดีต่อชาติบ้านเมือง ประพฤติตนดี มีศรัทธาเป็นที่ตั้ง จะบนบานขอพรใดย่อมสำฤทธิ์ผล คำบูชาสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ตั้งนะโม3 จบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วอาราธนาดวงพระวิญญาณ โอมสิโน ราชาเทวะ ชยตุภวัง สัพพศัตรู วินาศสันติ โอมสิโน ราชาเทวะ ชยตุภวัง สัพพศัตรู วินาศสันติ โอมสิโน ราชาเทวะ ชยตุภวัง สัพพศัตรู วินาศสันติ เมื่อถวายเครื่องสักการะให้ว่า โอมสิโน ราชาเทวะ นะมามิหัง โอมสิโน ราชาเทวะ นะมามิหัง โอมสิโน ราชาเทวะ นะมามิหัง พระคาถาให้โชคลาภให้ว่านะโม3 จบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะชาลิติ มหาลาโภ ลาโภมหาโชค มหาลาภ นะชาลิติ มหาลาโภ ลาโภมหาโชค มหาลาภ นะชาลิติ มหาลาโภ ลาโภ มหาโชค มหาลาภ